ถอยรถมาเลย ที่จะไปส่งไว้แท้ มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะก่อนเดินทางค่ะ
ส่งพวกพีแล้วก็พ้นโต๊ะค่ะ
ข้าวกันดำหน้าถามเลย
น้ำท่วมค่ะ
เขาเปิดป่า
พ้นป่ารถ
น้ำไม่ไร
พ้นป่ารถแหละ
แกงปลารสใส่มะขามป้อม
พ้นป่ารถ
กาแฟกาแฟ
ทำไมไล่ค่ะ
น้ำไม่ไล่ค่ะไล่อาจจะตายเมื่อวานเนี่ย
นั่งแรกอยู่จะ
<laughs> ตลาดแตกก็แซ่บอะ
ตลาดแตกตื่น
ไปแซ่กระตื่นมองหันค่ะ พวกนี้ไปนะ
แหกปากได้เพราะอย่าง เพราะรู้จักแม่ค้าแทบทุกคน พอเขาไปดูไงคือของ กินได้ไหม
มาฝรั่งนะกินเหรอ
กินชูก็ได้ยากจังลูก
เอาห้ามไปเลี้ยงง่อยป่ะ ไม่
มาแค่เขาเบิดแล้ว
อ่า
พูดในครับ
ปืนยังเยอะ น้ำยังเยอะ พอเดี๋ยวจะกิน ขอบคุณว่าแซ่บ
นางเป็นคนกินชอบมากกินหอมแดงนะครับ
พี่น้องเด็กครับปนนะ หอมมันเป็นเป็นหอมแขก มันเป็นหอมอะไรหอมแล้ว จะเริ่มอย่างบ่าวะ อาเบิร์ดบ่าวะ ไปพลา ลืมพาสปอร์ตซะละเฮ้อ พาสปอร์ตมันเก่าเลยนะ แต่ปะ เปลี่ยนชื่อ ซื้ออันบัตรฉีดยาเป็นแนวหนึ่งไป อันเดอร์แป๊บ กินหรือเปล่า อืม
แสดงเปลี่ยนแผนอย่าดำหน้าเลยเนาะ
หืม
ไปหาหมอผม มาอีกก่อนจังสิได้ไป พะเลถ่ายห้ามไปจังหวัด
กินแล้วบ้าน
กินแล้วครับ
กินกาแฟเอาพี่น้องเอ้ย
เขาชื่อว่าคนท้องนะสุ
เนาะคืออะไร
คือคนท้อง
แล้วสาวเลย กำลังท้องได้สองเดือน
ว่าสำมันหาเดือนแล้ว
แม่นบอก
เราพูดกันเลย
เอาปัญหาเดือนสิบ่ส่งด้วยนี่บ่
ไม่ตายไป
ยังมาแล้วขับปุ่นนะคะ
กินเขียดหรือจะกินกบ
เกลียดเลยจะกินกบอีกเลย กบแล้วจะกินปากข้ออีกแล้วไปเลย
มันได้ลืมใส่ตังหูเลยเด้อ
เออยังไง
นาฬิกาก็ลืม
นาฬิกาบ่มี ฐานเบิด ไป น้ำเกลือขับปุ่นนะให้เอาฮอตพิตี้ผมบ่ใส่
มันบ่เสียบ่ยาย
เขาอุ่นอยู่เด้
จ้ะ บ่เสียดอก
เขาอุ่นมาขึ้นเขาก็ข้างไว้ข้าหมอเลยข้างไว้ข้าตับ เคี้ยอยู่เพราะอุ่น มันขอยก็บริชิมได้เป็น
อำมาลาคือบ่ใส่สินสีเหลือง
บ่เสียบ่เสีย
ไม่ได้เราเครื่อง
ลุงเลิศไปใส่ลุงเลินน่ะไปใส่ตรงหน้าบ่
บ้านบ้าน
มาเด้อกินข้าวเด้อ
อาเชิญแท้
จะแซ่บกันได้
กินหลายๆเด้อเพิ่นกินเที่ยวน่ะ ถึงมันปวดขี่
<laughs>
เฮ้ยมีห้องน้ำบ่เหรอ
จังว่าแล้วมันเคยขึ้นจะเกลือ
บ่เคยขึ้นถึงครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตว่าติ
เออ ครั้งแรกในชีวิตเด้อสิขึ้นเครื่องนี่นะคะ
เอิ้นบอกไปแหละในไปรถอะมา
จูงกูขึ้นเลยเด้อเฮ้ย <laughs> บ่ได้เคยขึ้นเครื่องกระจูงฉันขึ้นเลยเด้อเฮ้ย
บ่ต้อง มาส่งอำมาลา
เดี๋ยวฉันคลายหนาเขานะ
ไม่คือบ่ว่า
บ่เคยขึ้นเครื่อง มันจะเคยขึ้นชิงช้าอยู่บ่เฮ้ย
ขึ้นเขาก็คานขึ้น
บ้า
ทางมันขึ้นมันน้อยเขาก็คานขึ้น
มันก็คาดพากูข้านขึ้นก่อนเลยกูข้านน้ำหลังดอกกูข้านขึ้นก่อนบ่ได้นะครับบ่ฮู้
เออ
อืมไม่ใช่
กินให้มันอิ่มมึงกินเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็อยากอยู่อยากบนทาง
จะเอาไปได้อ้วน งั้น มาปิ้งข้าวเนาะ ทำมาแล้ว เอาหุงกันหุงข้าวแล้วแล้วเราบอกกินเราฉัน บ่มากเลยข้าวแล้วแล้ว
นี่ข้าว
อิ่มบ่นี่ดินะ
กินแซ่บๆกินกับ
อืม แล้วไปพี่ข้าว บักเดมุง ย่าพาผู้ใดกล้ามากินไหม เฮ้ยคือเพชรอ่ะ ไว้คือประเภทเนาะ มันไว้หิวห้างบอก ไป
เลือกไปเครื่องสิผัก เครื่องสิผักกันเลย ฮะ
ปนเนี่ยไว้บ่ไว้ปนเนี่ย
เออเออเออ
ประตูเขา
อิ่มแล้วจ้ะค่ะ เพื่อนจะเข้าไปพอกันอยู่เด้อจ้ะค่ะเด้อ สวยแล้วแป๊บก็จะไปใช้ระบาดที่เนี่ยหาถาผู้นึงแล้วก็ถาผู้นึงในบาดที่เนี่ย
เขาเมื่อยถ่ายเขาก็ไปเลย
แปดโมงนี้ก็ไปเก้ากว่าสิบพอดีย่านบ่ทันเครื่องก็ตายแล้วว่าขามปิดอะไรขามได้มันสิได้ขามง่ายเนาะเผื่อคนหลายแบบจอกแก๊กๆมันไวเวลาน่ะ
สิบเอ็ด เพื่อไปหาซื้อรองเท้าอีก
คุณสมบูรณ์เวลาสุดบนบน
เออไวคือหยังนี่มันบ่ได้นี่ได
แป๊บนึง
ถึงบอกว่าให้ออกแต่เช้า
มาไปล่างเขาตายบ่
โอ้ยแป๊บเดียวนี่สองผู้บ่ายนึง
ขามด่านคนหลายแห่งกะซ่าเด้อสิบอก เวลาขามด่านเป็นชั่วโมง
มันคือแบบเป็นแฟนเอาหนวดไปเก็บ
ชั่วโมงสองชั่วโมง
แป๊บมาเถิน
เพื่อไปรอบ
ก็แค่พอไปฮอดแล้วซ้ำนี้นะ
เพื่อไปรอรอบรถอีก
ก็แค่พอไปฮอดแล้วนี่แปดโมงเขาก็เปิด
เรียนเลยนะเธอ
แปดโมงที่จริงต้องฮอดสวรรค์แล้ว
แล้วก็เต้นไปโล
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะแต่ละบ่
อืม
แหง
มันถามไม่จริงค่ะ แปดโมงจะไปแม่เนี่ย
ไปหาขาก็ก็ที่ขามันมามันหนี ขาแม่ที่ขาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ่ายชิแน่กินน้ำก่อน โอ้ยเผ็ด เออ เบิ่งแน่เบิดเลย
กันยนเด้อยนแต่ปลาได้เอาไว้นอกได้เป่านั่น
ยังประทานโยนบ่
มันก็ซื้อใหม่บ่แพงดอกพันห้า
เออเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะ
มันมาแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าด้วยค่ะสวัสดีค่ะไปแล้ว